สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ พามาชมเจ้าซุปเปอร์เกรซกันหน่อยครับ ที่อู่ช่างเจครับ แต่ว่าเจอรถตู้คันนี้สีแบบ สวยเหมือนกันครับดู เออ นี่ล้อแม็กนี่แหละสวยนี่ โอ้ ล้อแม็กสวยดีไป โอ้ สีไหม เหมือนไหม เหมือนซุปเปอร์เกรซไหม มาจากส่งเจ้าเมษาครับ อยู่ที่ อำเภอสนมครับ ก็เลยแวะ แวะเข้ามาดูซุปเปอร์เกรซเลย
เจ้าของรถก็งงงงิ่งงิ่งอยู่นี่เลยครับนี่
อะไร
โอ้ โอ้สวยนี่พี่
ช่างเจ ฮะ
สวยสวย
ไม่สวยตรงนี้วันนี้นี่นี่โอ้ นี่นี่เป็นรอยเลยเห็นบ่นี่
เอ๊
โดนอะไรนี่
ศิลปะพี่
ตายเลย
อู้ยางใหม่ดิข้างนี้
ไม่ไม่ เอามาใส่ตัวนี้ ชายเลดล่าง
อืม กลมมาอีก ยาวเลยแต่บางฝุ่นไหมพี่
เนี่ยพี่ว่าจะตัดต้องตัดตัวนี้ว่ะ มันไม่สวยว่ะ ตัดมานี่แน่เนาะ
เออมันเอียงน้อยไปนี่
ฮะ
มันเอียงน้อยไปใช่
นี่
ตัดมา
เออ
นี่เลยให้มันเหลือหน่อยนึง
ให้ช่างจีตัดออกเลยปะ
ใช่
เนาะ
นี่ตัดแค่นี้พอนะ
ใช่
นั่นเนี่ยแค่สีนี่นะ
เออ แล้วก็เชื่อม
อืม
ใหม่เนาะ
ใช่ ก่อนแปะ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 เลย
แต่ถ้าได้
สวยงามครับ อันนี้นี่ จัดจ้าน
ได้ตามทรงตัวเนี้ยสวยเลยนี่
ออกจาก ได้ใหญ่ เออ
อันนี้
ยิงทรายมาด้วยใช่ไหมพี่
ยิงยิงยิง
อันนี้ยิงทรายมาด้วย
คัสซียิงสายมาด้วย เอ๊ ขากระจก ถ้ายังเจ ขากระจกไม่ใช่มันใหญ่กว่านี่บ่ อันเนี้ย ตอนแรกไม่ใช่มันลงล่างงี้นี่ ฮะ
เอ๊ะตรงแบบนี้แหละ
นี่ใส่อย่างงี้ใส่ได้เลยบ่
เต้นี่ตอนแรกอยู่ตรงนี้ผมตัดออกแปดเซน ขึ้นไปบนนี้
เหรอ
มันยาวกว่าแปดเซนนี่นี่เคยได้สลับจุลเลยนี่
เอาแล้วแล้วแล้วไม่ได้เชื่อมใส่ขาเดิมมันบ่
ไหน
ไอไอขาเดิมมันอะ
แต่อันนี้พับได้เด้อ
พับดูอย่าง
อันนี้มอเตอร์มันอยู่ตัวบนเด้อนี่
นี่ ตัวนี้เล่นตัวได้
ครับตัวนี้เป็นแกนเป็นบูตเตอร์นี่บาทเป็นบูตเตอร์นี่อันนี้โยกได้
เป็นบูท อ๋อ
ชมมันพับมือเลย
สั่งใหญ่แล้วไม่ออกรถ
โอ้ถ้าถึงนี่สวยเลยนี่ เนี่ย
ไม่สวยแบบนี้แบบนี้สวยแล้ว
นี่
อืมตรงนี้แหละ
ทรงนี้เหรอ
เก่ามันก็ของเดียวกันแหละแต่เขาใส่กลับด้าน
เหรอ
นะ
อันเก่าเขาใส่
เออ
อันเก่าเขาใส่แบบนี้นี่แต่อันจริงมันเหมือนกันนี่กลับมาก็ใส่ได้แล้ว
<laughs> อ๋อมันเหมือนกันบ่ แสดงว่ามันสามหกเหมือนกัน
ย้าย ย้ายแค่ตัวนี้
อ๋อ
นี่เขาใส่มาแบบนี้
ใส่ผิด เออนั่นแหละดูแปลกๆ
ไอ้ตาทำไมข้างจงถึงกันใจอยู่
โอ้ก็ใส่ขากระจกกลับด้านมาดูสิ
<laughs> มันมาอย่างนี้แหละมันใส่มาอย่างนี้เลย
ซุปเปอร์เกรส จัดครับนี่ พอฟัดพอเวียง
สายไฟนี่คือปิดเลยเนาะ
ปิดเลย
นั้นก็กบเหมือนเดิม
ไหน
เนี่ยเนี่ย
สายไฟไหน
นี่ปิดเลยเนี่ย
เอออันนี้ปิดเลยนี่ปิดเลย
แต่ตัวบน ต้องหาสติ๊กเกอร์ปิด ถ้าถอดออก
ครับ ตัวบนหาเลสมายิงใส่ก็ได้
แต่ว่าน็อตเนี่ย <laughs> ไม่ไม่โยกเลยน่าจะขันต้องขันขาด
ไหน
น็อตตัวบนน่ะ
เม่นบอก
ถ้าขาดก็ดีแล้วจะได้ไม่ต้องเอาไม่ต้องปิดรูเออมีน็อตรู
มันต้องปิดรู
โอ้ดูดูชายกันชนชายล่าง ทำไมมันหลายทรงเนี่ย
ทรง
กระเงาะกระแงะ
ทรงเอครับทรงเอ งานนี้
วัดเนี่ยนั่งออกแบบ
นี่นี่นี่สองนิ้วป่ะ
สองนิ้วครับ
เห็นนินด่วนมารีวิวว่ามันเล็กไป
มันเล็กไปมันเล็กไป
ฮะ
หอดคนใจแล้วนี่ กินเขา ฮะ
พอดี ถ้าต่ำกว่านี้ก็
งานโจ๊กก็ข้าวอยู่
นี่
พอดีเลยเนาะ
หรือขัดเงาขัดเงา
ตัวนี้นะมันคือต่ำกว่าปะ
นี่ผมหาเสร็จไม่รู้
ผมก็ได้ก็หรอก บอกว่าไง
เอาไปไว้ไหนเนี่ยหาหาผมเดิน
เพราะว่า
อืม
หานี่
การใหญ่แบบนี้สอง
ไอ้เหล็กเป็นที่เองเจาะรูนั่นเลย
นี่มันไม่เสมอกันวะ มันต่ำกว่ากันนะ
แค่ห้องปลาแค่
มันลวดไว้อะ
แค่ การปลาว่า
เอ๊ะแต่ฝั่งนี้ทำไมมันเสมอล่ะ ฝั่งนี้มันเสมอเลยด้วยนี่
อะไรเขาของของอีกนึงก็ได้เขาจะไปก่อนเขาจะไปล่อแช่อีกใหญ่
โอเค ฮะ ทางนู้นทำไมมันเสมอล่ะ นี่ทำไมมันต่ำกว่านี่
มันชน
ฮะ
จวลเนี่ยนี่บ้านปนแน่นู่นติดแพงเนี่ย
อืม
เลยนิดหน่อยนี่นี่เฮ้ยมีจวลแพงในมุน ถ้าชนนี่กลัวถูถูใบเตกไง
เนี่ยทำไมมันไม่เสมอกัน
มันชนอันนี้เตียบยังพอง
อันนี้แหละเขาไม่มาวัดห้องเราหรอก
บอกฝั่งนู้นมันเข้าพอดีเลย
ฝั่งโน้นมันเสมอฝั่งโน้นมันได้ไง
เออ
อ๋อฝั่งนี้มันได้
นั่นแหละ
ที่หน้าไอ้บานเดี๋ยว
เออนั่นแหละเอามาเอามา เนี่ยผมเดินหาทางประโคตชัยไม่มี
อ๋อ สวยงามครับสวยงาม
หืม
เดินหาทางคนใช้ไม่มีนะต้องทำเองถ้าใส่ของฮีโน่มันได้เลย
นี่นะ
ทำเองแหละ แข็งแรงอยู่นี่เนาะ
รถยังหนาเลยนี่
เต้นเลดบ่
เน็ตเทเลยครับ
แท้ๆเลยเหรอ
อืม
เจ้าเลยเนาะ
เจ๋วเลย
อ๋อเวลาเราปั๊มลมปุ๊บลมก็สูบขึ้นอยู่หัว
สูบสูบข้างหลัง นี่มันดูหักเนาะ พอติดเครื่องว่ามันดันขึ้นนี่หน่อย
นี่พับได้แค่นี้เลยใช่ไหม
ไหน เออไหนดูดิ ได้ได้แค่นี้แหละ ใช่ โอเค
เนอะ มาฐาน
แก้ว
ติดเครื่องหน่อยติดเครื่องหน่อย ติดเครื่องฟังเสียงหน่อยสิ เพราะว่าคันนี้ทำด้วยมา จัด ทำไมเมื่อมันสะดุดสะดุดวะ
ฮะ
ทำไมเมื่อมันสะดุดสะดุด
ดูไหม
จัดเลย
ฮะ
โอ้
เป็นไง
เสียงดี
เสียงดีป่ะ
เออเครื่องดีคันซีสวย
เออ
เออ
อันอันมาตั้งจบกัน
แก้ว โอเคครับเดี๋ยวเราชมคลิปต่อไปครับเดี๋ยวรอติดรอเปลี่ยนเนาะนี่เนาะ
ไอ้นะพี่ หมุนที่ตกออกนิดนึงแล้วล็อกน็อตเลย
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับฝากซุปเปอร์เกรซ ครับ
ไม่หมุนไม่ตก
ร้อนร้อนร้อน
คนล่างเอาลงนิดนึง เออเอาลงเอ้
เป๊ะ
ลงลง
เออ ประตู ประตูนี่ไง
โอ้
บังซีนเนาะ
อะไร ฮะ
บังซีน
อ๋อบางซีน
เออ
เขาจะถ่ายคู่เขาจะถ่ายคู่
โอ้
ขันน็อตแน่นเลยได้แล้ว
ถ้านี่อันนี้ถ้าใส่นี่มันมันไม่ห่างป่ะ ใส่เลสอะ
มันมันจะต้องห่างครึ่งเซนกันเนี่ย
ฮะ
ต้องห่างประมาณนิ้วหนึ่งอะ
นี่
เล็กๆแป๊บนะเล็กแป๊บลองรวดเสมอชายนี่เพราะกันชนมันต่ำกว่ามัน เวลาชายเนี่ยเราปล่อยเรานิ้วโป้งอะ
ใช่นะ
บาทที่เป็นนิ้วห่างเรา เนี่ยประมาณเนี้ย นี่
บ่ ไม่ชิดเลยบ่
ไม่ได้ชิดหรอก
ไม่สวย
ไม่สวยชิดถ้าชิดต้องโค้งเลยติด มันลายโต
ไหนวางดูสิเป็นเป็นยังไง
เดี๋ยวขัดเงา
ขัดเงาก่อนบ่
เราถ่ายกันหมด
อืม
ห้ามจับนะ
จะมาวางดูสิเป็นยังไง คันนี้ต่ำกว่าได้นี่
นี่นี่ถ้ามาตอนยังไม่ทำทางเรียบร้อยนี่เข้าไม่ได้ <laughs> รถเสียอันเลยบางโคลนพังหมด
ทีนี้ก็เหลือบางฝุ่นได้ไหมนี่ <coughs> ยัดแล้วครับมาดูครับ
นี่แหละ
นี่นะ เพราะมันต้องอยู่ข้างหน้าอย่างนี้ป่ะ
ครับ
ฮะ
ก็อันนี้อันนี้มันโค้งมาเจ๊ก็ต้องโค้งรับมานี่เหตุตีไปเลยนะ
อ๋อ
นี่ปาดโค้ง ถ้ามันตรงมันก็โผล่เจ๊
อ่า
ตรงนี้ก็นี่ครับเนี่ยมันห่างประมาณนี้นี่
อืม
เนี่ยประมาณนี้เลย
โอ้สวยเลยพี่
ประมาณนี้
อืม มันหัวหัก
ใช่พอติดเครื่องปุ๊บมันดันขึ้นดิ โอเคโอเค
อ่ะทำงานเลย
โลครับ อีกสองปีอ่ะ อีกสองปี
ปีใหม่เสร็จไหมนี่
<laughs> ใส่กันฝุ่นหน้าเลยไหม รอไหม ฮะ
ใส่ข้างไปแล้ว ข้างหน้าใส่ไปต้องตัดอันนี้ที่มันใส่ ใส่ไหมหน้า
ใส่ข้างหลังพอแล้ว
โชว์กันชนเลย
อืม
มาใส่กันนี่ สวยเหรอ
สวยไหม
ว่าใส่นี่ใส่หลังไปแล้ว
เนาะโจโจ้นี่ ช่างเจตัดได้ไหม ตัวเลดเนี่ย
โอ้ตัดไม่ได้หรอก
นี่ตัดมาเนี่ย
ต้องพัดมาเนาะ
ต้องพัดมาบ่
บ้าน
เย่
พัดมาให้ก็แต่งลายเอา
อืม
บัส
ไม่ดังมาจากไหน
บุรีรัมย์เลย
นะ บ้านเราแบบไม่ได้เลย
ไม่ได้ไม่ได้เรื่องสิริอย่างเดียว
ไอ้นี่เดี๋ยว เขาเอาไอ้เครื่องเลเซอร์มาลงเลย
ไม่ซื้อ
บ้านกรวด ตัดเลส
อ๋อมาแล้วนี่
ร้านประเสริฐ
อ๋อ
กำลังจะเอามาสั่งแล้ว
นั่นเลยนั่นเลยเห็นเห็นพูดกันเห็นเสียมด
เลเซอร์ อ่า
พูดกัน เอ๊ะที่อยู่พี่โต้หรือเปล่า
นั่นแหละ เลเซอร์ตัดแบบนี้เลยนี่ ตัดตัวหนังสือตัดอะไรเลย
เฮ้ยวะ ทำอะไร
อันนี้ เอส เจ็ดร้อยครับ ซีเบีย
อะไร
ใส่หม้อก๋วยเตี๋ยวป่ะ ลองก็เหมือนเนี่ย
อะไรเนี่ยอะไร
เบิ้ลตัดสับระเบิด ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเหยียบให้จับเลย โอ้ เบิ้ลตัดสัตว์ระเบิด
เรามาซ่อมดู
เดี๋ยวกลับมาเอาครับ
สี่ร้อย
เดี๋ยวกลับบ้านแป๊บหนึ่งก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกท่าน สวัสดีครับ
เย็นๆเลยครับ
เพิ่งจะลงสี